หนังสือเสียงเรื่องเจ้ารัตติกาลแผ่นดินเถื่อนเยี่ยกวนประพันธ์นอนพรัตน์แปลเรียบเรียงหนังสือเสียงโดยลุงทีอินทรีเหมันเล่มที่เจ็ดตอนปักตั้งหลักหิน น้ำฝนกรอกใส่แม่น้ำลำธารทั้งลบความรุ่มร้อนในใจคนไม่ทราบปรากฏกบมุดออกจากที่ใดแช่อยู่ในที่ลุ่มซึ่งน้ำขังส่งเสียงร้องอย่างร่าเริงถึงแม้ว่าฝนหานี้ไม่อาจขจัดความแห้งแล้งซึ่งดำเนินเป็นเวลานานแต่อย่างน้อยก็สร้างความหวังแก่ผู้คนดังนั้นต่อให้เป็นชาวบ้านที่ไม่ได้รับประโยชน์จากงานก่อสร้างดึงน้ำเข้านาของเย่เสี่ยวเทียนอารมณ์ความรู้สึกก็ผิดแผกแตกต่างคล้ายกับใบที่ผ่านน้ำฝนหล่อเลี้ยง ต่างก็ยกตั้งขึ้นอย่างมีชีวิตชีวา ผู้คนตามถนนตรอกซอยต่างวิพากษ์วิจารณ์ฝนหานี้หากว่านี่เพียงเกิดฝนที่ตกหลังภัยแล้งมานานมันอาจสร้างความตื่นเต้นยินดีแก่ผู้คนแต่ไม่สร้างความสะท้านสะเทือนถึงเพียงนี้ แต่ปีนี้ตั้งปรำพิธีขอฝน ทั้งเปลี่ยนตัวขุนนางกลางคันสุดท้ายพอเปลี่ยนคนก็เกิดฝนตกหนักทำให้ฝนหานี้เคลือบสีสันอันพิสดารฉีเซียนเฉิงอดอาหารเก้าวันฝนไม่ตกแม้แต่น้อยแต่เย่เตียนซื่อพอขึ้นไปนอนบนปรำพิธีคืนหนึ่งฝนก็ตกลงมานี่บ่งบอกว่าอะไรบ่งบอกว่าเย่เตียนซื่อมีศรัทธาจิตต่อฟ้าดินผู้คนมากหลายทราบว่ากังหันน้ำสามารถสูบน้ำจากที่ต่ำขึ้นสู่ที่สูงกังหันน้ำไม่ใช่ของเล่นที่แปลกใหม่มีมาตั้งแต่สมัยราชวงศ์ฮั่นทั้งกังหันพลังงานน้ำกังหันกระดูกงูความจริงแล้วระหว่างที่เมืองหูเซียนประสบภัยแล้งพื้นที่ที่ได้รับความเดือดร้อนก็ใช้กังหันน้ำสูบน้ำจากที่ลุ่มไปรดพื้นที่ที่อยู่สูงเพื่อบรรเทาความแห้งแล้งแต่ไม่ว่าผู้ใดก็ไม่คิดชักนำน้ำจากแม่น้ำใหญ่ที่อยู่ห่างจากภูเขาห้าลูกขึ้นไปบนหน้าผาสูงหลายสิบวา จากนั้นขุดคลองส่งน้ำเลียบสันเขาชักนำน้ำถึงค่ายตระกูลเกากับตระกูลหลี่ แต่เย่เสี่ยวเทียนสามารถนึกหาวิธีนี้กล้าที่จะนึกหาวิธีนี้นี่เพียงเพราะเขามีกำลังขวัญและความมุ่งมั่นเหนือกว่าคนทั่วไปหรือ ดังนั้นคนแก่คนเฒ่าที่เคารพบูชาพูดเทพเริ่มแต่งเรื่องแต่งราวตอนแรกไม่ทราบว่าเป็นความคิดของผู้ใดอาจบางทีเพียงกล่าวล้อเล่นแต่หลังจากผ่านปากต่อปากก็กลายเป็นตำนานเรื่องหนึ่งเย่เตียนซื่อเป็นซาไทจือวงเล็บราชบุตรที่สาม ของพญามังกรให้เล้งอ๋องกลับชาติมาจุติแม้แต่น้ำป่ายังยอมสิโรราบเทพวายุเทพพิรุณก็ให้เกียรติแก่เขาแม้กระทั่งตอนปลูกสร้างบ้านบนภูเขากลางเมืองเย่เตียนซื่อยังรื้อศาลพระภูมิเจ้าที่หลังหนึ่งกลายเป็นเครื่องยืนยันที่มีน้ำหนักประการหนึ่ง พระภูมิเจ้าที่แม้เป็นตำแหน่งเล็กๆหากไม่ใช่ซาไทจือของพญามังกรให้เล้งอ๋องเปลี่ยนเป็นคนธรรมดาสามัญผู้ใดกล้ารื้อศาลของท่าน แต่ว่าซาไทจือมีศักดิ์ฐานะสูงส่งกว่าพระภูมิเจ้าที่เมื่อซาไทจือหมายตาสถานที่นี้พระภูมิเจ้าที่ได้แต่ย้ายบ้าน เนื่องเพราะฝนหานี้จึงส่งผลกระทบถึงงานก่อสร้างในวันรุ่งขึ้นพอถึงวันที่สามค่อยเก็บงานเริ่มชักนำน้ำไปยังค่ายตระกูลเกากับค่ายตระกูลหลี่ วันนี้เย่เสี่ยวเทียนกับนายอำเภอหัวออกจากเมืองหูเซียนเดินทางไปประกอบพิธีเปิดงานก่อสร้างด้านชลประทานที่ทอดข้ามภูเขาห้าลูกโดยนายอำเภอหัวนำข้าหบดีเมืองหูเซียนไปยังหุบเขานอกเมืองส่วนเย่เสี่ยวเทียนไปร่วมงานเฉลิมฉลองค่ายตระกูลเกากับค่ายตระกูลหลี่สำหรับฉีเซียนเฉิงฉีเซียนเฉิงล้มป่วยแล้วครั้งนี้ฉีป๋ออีไม่ได้แซงป่วยหากแต่ถูกไฟแค้นสุมส่วงบวกกับถูกเคี่ยวกลำเป็นเวลา แปดเก้า วันจึงล้มป่วยจริงๆต่อให้ไม่ล้มป่วยเขาก็ไม่ปรากฏตัวให้กลายเป็นตัวตลกขบขันตนหนึ่งนับแต่แวดวงขุนนางถึงชาวบ้านร้านถิ่นไม่มีผู้ใดไม่แอบหัวร่อเยาะเขาเพราะเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้ผู้อื่นขุดคุยเรื่องอื้อฉาวที่แล้วมาของเขาเช่นแอบอิงผู้มีอำนาจละทิ้งภรรยาคู่ชีวิตตอนนี้เขายังออกไปทำอะไรนายอำเภอหัวความจริงคิดไปเข้าร่วมกิจกรรมของค่ายตระกูลเกากับค่ายตระกูลหลี่เฝ้าดูน้ำจากแม่น้ำไหลหลั่งมารับการกราบขอบคุณจากผู้คนทั้งสองค่ายแต่นายอำเภอหัวกลับนึกถึงปัญหาข้อหนึ่งหากว่าแผนชักนำน้ำล้มเหลวเราใหญ่ไม่ใช่ถูกชาวเขาที่โกรธแค้นฉีกกระชากร่างทั้งเป็น ดังนั้นเขาเลือกไปที่หุบเขามอบหมายภารกิจเกลิกเกียรติกว่าและเสี่ยงอันตรายกว่าให้กับเย่เสี่ยวเทียนสองฝากข้างคลองส่งน้ำซึ่งเชื่อมผ่านสันเขาต่างๆวางคนเอาไว้คอยจับตาดูว่าการชักน้ำมีปัญหาหรือไม่ขณะเดียวกันบนยอดเขาแต่ละลูกประจำการด้วยคนชูธงผู้หนึ่ง อาศัยสัญญาณธงส่งข่าวต่อจุดอื่นนายอำเภอหัวยืนบนหน้าผาลมโชยพัดชุดยาวของเขากระพือพลิ้วทำให้มิอาจไม่ยกมือกดหมวกขุนนางไว้ค่อยกล่าวขึ้นว่าคลองส่งน้ำพอเปิดใช้จะทำงานทั้งกลางวันกลางคืน แต่ว่าทั้งหมดไม่ใคร่สนใจคำปราศัยของเขาระหว่างนั้นมีเพียงข้าบดีปรบมือเสียงเปาะแปะเป็นครั้งคราวหลอต้าเฮิงยืนอยู่ในฝูงชนพึมพำว่าผายลมให้น้อยกว่านี้ได้หรือไม่ทุกคนต่างรอดูมังกรน้ำดูดน้ำ หงอ้วนง่วผู้เป็นบิดาของเขาถลึงตาใส่หลอต้าเฮิงค่อยปิดปากลง นายอำเภอหัวปลาใสจบแล้วเขาหันไปมองดูแม่น้ำใหญ่ที่ไหลเชี่ยวโบกมือร้องบอกว่าเปิดใช้กังหันน้ำ เขาพอโบกมือไม่อาจรักษาหมวกขุนนางไว้จึงถูกลมแรงหอบเอาหมวกขุนนาง ลอยเวิร์ดขึ้นกลางอากาศขณะที่หมวกขุนนางบินคว้างอยู่กลางอากาศช่างแรงงานที่เชิงผาก็เปิดประตูน้ำ ซึ่งตอนจัดสร้างกังหันน้ำได้ทดลองใช้ครั้งเดียวน้ำของแม่น้ำที่ถูกแผ่นไม้กั้นไว้ด้วยก็พลันไหลทะลักหลั่งออกไป ผลักดันให้กังหันน้ำทั้งสิบตัวทยอยทำงาน จากเชื่องช้าเป็นเร่งเร็วขึ้นทุกขณะ น้ำในแม่น้ำก็ถูกกังหันน้ำตัวแรกส่งไปยังรางน้ำสายแรก ต่อจากนั้นก็กังหันน้ำบนผนังผาชั้นที่สองเริ่มทำงานเมื่อสายน้ำถูกส่งขึ้นไปยังทางน้ำบนยอดเขาเสียงโห่ร้องก็ดังสถานทั่วทั้งหน้าผาและเชิงผาเบื้องล่าง แต่หลังจากนั้นไม่นานปรากฏกังหันน้ำสองตัวเกิดเหตุขัดข้องแต่ช่างฝีมือเตรียมพร้อมอยู่ก่อนจึงทำการแก้ไขทันทีทันควันระหว่างนั้นกังหันน้ำตัวอื่นทำงานต่อไม่กระทบถึงการผันน้ำแต่อย่างไร อย่างรวดเร็วบนยอดเขาลูกแรกชูธงแดงผืนหนึ่งโบกสะบัดต่อทางหน้าผา บ่งบอกว่ากระแสน้ำไหลผ่านภูเขาลูกแรกโดยราบรื่นหงอ้วนง่วชมดูจนยิ้มออกมาพึมพำว่าเด็กร้ายกาจกล้าคิดกล้าทำยอดเยี่ยมจริงๆหลอต้าเฮิงยื่นหน้าเข้ามากล่าวอย่างกระดากว่าแต่อยู่ดีๆชมข้าพเจ้าทำอะไรหงอ้วนง่วถลึงมองบุตรชายชั่วครู่พลันยิ้มออกมาตบไหล่หลอต้าเฮิงกล่าวว่าเจ้าก็ไม่เลวอย่างน้อยคนที่มีสายตาเช่นนี้คงไม่ย่ำแย่เกินไป <laughs> หลอต้าเฮิงกล่าวอย่างงุนงงว่าแต่ท่านว่าอะไร หงอ้วนง่วกล่าวอย่างยิ้มแย้มว่าไม่มีใดแต่เพิ่งมองหาภรรยาให้กับเจ้าคนหนึ่งเป็นบุตรคนรองของหลินอ้วนงัว ตัวเมืองติดกันบิดาได้ชมดูแล้วนับเป็นกุลสตรีดีงาม พรุ่งนี้เจ้าตามบิดาไปยนโฉมสักคราหลอต้าเฮิงพอฟังสีหน้าหมองคล้ำลงคิดกล่าวกระไรกับบิดาแต่หงอ้วนงัวติดตามข้าบดีอื่นไปแสดงความยินดีต่อนายอำเภอหัว เย่เสี่ยวเทียนกับหัวหน้าค่ายตระกูลเกากับตระกูลหลี่รวมทั้งนายน้อยทั้งสองและผู้อาวุโสทั้งหลายยืนอยู่บนยอดเขา ที่เชิงเนินนั้นยืนไว้ด้วยชาวบ้านนับไม่ถ้วนเย่เสี่ยวเทียนไม่ทราบว่าที่หุบเขาดำเนินการโดยราบรื่นหรือไม่สร้างความร้อนรุ่มใจยิ่งแต่เปลือกนอกยังคมเป็นปกติการส่งน้ำในตอนแรกไม่รวดเร็วทางน้ำที่เพิ่งสร้างเสร็จน้ำจะถูกดินดูดซับไปแต่ว่าน้ำไหลผ่านไม่ขาดสาย จากหุบเขาจึงถึงค่ายทั้งสองเนื่องด้วยจากสูงต่ำดังนั้นน้ำยิ่งมายิ่งแรงยิ่งมายิ่งเร็วขณะที่ผ่านสันเขาชั้นที่สามปรากฏทำนบที่ก่อสร้างอย่างรีบเร่งแห่งหนึ่งถูกน้ำกัดเซาะพังลงแต่ปัญหาไม่รุนแรงนักผู้คนที่ตรวจตราทางน้ำรีบดำเนินการแก้ไขสายน้ำยังไหลหลั่งผ่านไปเย่เสี่ยวเทียนกับพวกยืนอยู่บนที่สูงของค่ายตระกูลเกากับตระกูลหลี่ เห็นยอดเขาเบื้องหน้าโบกธงสีแดงสดผืนหนึ่งทุกคนต่างก็โห่ร้องออกมาชาวบ้านที่เชิงเขาลืมนึกถึงที่ต่ำที่สูงวิ่งขึ้นมาบนเนินเขาอย่างลืมตัวเห็นผู้คนบนยอดเขามีสีหน้ายินดีจึงกวาดตามองตามสายตาพวกเขาไปเห็นลำธารสายหนึ่งคล้ายงูตัวเล็กๆที่คลุกโคลนเลื้อยคดเคี้ยวมาตามทางน้ำต่อจากนั้นสายน้ำที่ตามหลัง กลืนงูน้อยตัวนั้นลงไปไหลทะลักมาอย่างรวดเร็วงูน้อยคล้ายดิ้นหลุดจากน้ำหลากยังวิ่งสืบต่อและถูกน้ำหลากกลืนเข้าไปสายน้ำไหลผ่านแทบเท้าเย่เสี่ยวเทียนกับพวกจากนั้นก็สาดเทลงไปไหลไปตามทางน้ำรูปตัวเหยินแยกย้ายไหลหลังไปยังนาชั้นขั้นบันไดของค่ายตระกูลเกากับตระกูลหลี่ทั่วทั้งเนินเขาก็บังเกิดเสียงโห่ร้องแทบถล่มทลายชาวบ้านทั้งหลายกระโดดโลดเต้นสวมกอดผู้อื่นไว้ถึงกับไม่ได้ชมดูว่าอีกฝ่ายเป็นคนของค่ายตนเองหรือเป็นของค่ายคู่อริบริเวณทางแยกของสายน้ำอยู่ใกล้กับค่ายตระกูลเก่างานเลี้ยงฉลองก็จัดขึ้นที่ค่ายตระกูลเก่าหลี่ใจจู่ก็ได้รับเชิญให้เข้าร่วมชาวเขามีนิสัยผ่าเผยดื่มสุราชามโตมีอัธยาศัยไมตรีต่อแขกเรือเย่เสี่ยวเทียนเพียงนั่งอยู่ครู่หนึ่งก็ถูกจับกรอกจนศีรษะหนักอึ้งเท้าเบาหวิว ยามนั้นเกาใจจู่กับหลี่ใจจู่ถือชามสุราชักชวนกันมาถึงเบื้องหน้าของเขาเกาใจจู่ร้องดังๆว่าเย่เตียนซื่อตอนนี้ชักนำน้ำจากภูเขาสูงไม่เพียงช่วยแก้ภัยแล้งครั้งนี้ไม่หนำซ้ำยังช่วยให้พวกเราไม่ต้องแบกน้ำขึ้นเขา พระคุณนี้ใหญ่หลวงเกินไป เราเป็นคนหยาบไม่ทราบขอบคุณอย่างไรสุราชามนี้ไต่เท้าไม่ว่าอย่างไรต้องดื่มลงไปเย่เสี่ยวเทียนถือชามสุราผุดลุกขึ้นกล่าวว่าใจจู่ทั้งสอง การชักนำน้ำจากภูเขาสูงครั้งนี้เป็นความคิดของข้าพเจ้าแต่คนออกแรงเป็นค่ายทั้งสองหากมิใช่พวกท่านทุ่มเทกำลังทั่วทั้งค่าย ทางน้ำเส้นนี้ก็ไม่สามารถเปิดใช้โดยเร็วถึงเพียงนี้แต่เพื่อเร่งถ่ายเทน้ำมา มีอยู่หลายส่วนที่กระทำอย่างรีบเร่ง เช่นกังหันน้ำบางตัวไม่แข็งแรงฐานที่ตั้งของกังหันน้ำไม่มั่นคงทำนบกั้นน้ำต้องเสริมเพิ่มเติม ใจจู่ทั้งสองยกมือตบอกกล่าวว่าไต่เท้าเย่ท่านวางใจทางน้ำเส้นนี้เปรียบเสมือนชีวิตจิตใจของพวกเราพวกเราจะรักษาถนอมราวแก้วตาดวงใจรับรองไม่มีปัญหาเย่เสี่ยวเทียนกล่าวว่าอย่างนั้นก็ประเสริฐแต่เราพูดแซ่เย่มีคำพูดคิดกล่าวกับใจจู่ทั้งสองหลี่ใจจู่กล่าวว่าไต่เท้าโปรดบอกมาสะตอนนี้สายน้ำไหลหลั่งไม่ขาดสาย เราเหล่าลีวงเล็บคนแซ่หลี่มีน้ำใจยินดีล้างหูรอรับฟัง เย่เสี่ยวเทียนกล่าวว่าใจจู่ทั้งสอง ข้าพเจ้าคิดถามพวกท่านหากว่าครั้งนี้เราผู้เป็นขุนนางนึกหาวิธีแก้ภัยแล้งไม่ได้ค่ายของพวกท่านจะเป็นอย่างไร ใจจู่ทั้งสองงงงันวูบล้วนจมอยู่ในห้วงความครุ่นคิดเย่เสี่ยวเทียนกล่าวว่าค่ายตระกูลเกาก่อทำนบค่ายตระกูลหลี่หรือทำนบภายใต้การต่อสู้ช่วงชิงไม่หยุดหย่อนภัยแล้งยังไม่ได้รับการแก้ไขเมื่อถึงเวลาไม่เพียงแต่รวงข้าวต้องเหี่ยวเฉาตายญาติมิตรพวกท่านต้องสูญเสียชีวิตไป ใจจู่ทั้งสองสบตากัน พากันก้มศีรษะด้วยความละอายเย่เสี่ยวเทียนเน้นเสียงว่าข้าพเจ้าหวังให้ใจจู่ทั้งสองถือเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นบทเรียนอย่าได้ใช้วิธีการที่หุนหันพลันแล่นเพิ่มพูนเพศภัยหลังทุกพิกภัยยังเกิดพิบัติภัยด้วยน้ำมือมนุษย์ ใจจู่ทั้งสองพากันยกชูถ้วยสุราต่อเย่เสี่ยวเทียนกล่าวว่าไต่เท้าเย่กล่าวถูกต้องเราพวกเราเชื่อฟังท่าน ช่วงกลางของแม่น้ำเลาเตาซึ่งมีกระแสน้ำไหลเอื่อย เกาใจจูหลีใจจูนำเหล่าผู้อาวุโสและบุตรหลานของตนเองยืนอยู่ริมน้ำวางกลางของทั้งสองยืนไว้ด้วยเย่เสี่ยวเทียนที่เบื้องหน้าเย่เสี่ยวเทียนกับหัวหน้าค่ายทั้งสองจะตั้งโต๊ะบูชาตัวหนึ่ง ที่กลางแม่น้ำปรากฏชายฉกรรจ์เจ็ดแปดคนสวมกางเกงตัวเดียวยืนอยู่ใต้น้ำที่สูงท่วมอกช่วยกันตอกหลักหินที่จารึกชื่อของเย่เสี่ยวเทียนกับใจจู่ทั้งสองตลอดจนคำปฏิญาณลงในน้ำทีละนิด หลังจากปักตั้งสำเร็จส่วนบนของหลักหินอยู่เหนือน้ำกว่าสองเชียหากเป็นยามปกติแม่น้ำเส้นนี้ลึกสองวา ยามนั้นหลักหินจะจมอยู่ใต้น้ำแล้วเย่เสี่ยวเทียนหยิบมีดน้อยที่ทำจากเงินบนโต๊ะขึ้นมากรีดใส่ปลายนิ้วเบาๆ หยดเลือดลงในชามสุราสามใบเกาใจจูกับหลี่ใจจูก็ทยอยกรีดเลือดจากนั้นยกชามสุราขึ้นกล่าวอย่างจริงจังว่า เราขุนนางเตียนซื่อเมืองหูเซียนเย่เสี่ยวเทียน เราหัวหน้าค่ายตระกูลเกาเกาหยาง เราหัวหน้าค่ายตระกูลหลีหลีเจี้ยงอู พวกเราทั้งสามพากันปักตั้งหลักหินระดับน้ำในที่นี้หลังจากนี้หากเกิดภัยแล้งระดับน้ำลดลงเผยเห็นระดับน้ำบนหลักหินทั้งสองค่ายจะร่วมแรงร่วมใจฟันฝ่าอุปสรรคไม่ว่าผู้ใดไม่อาจสร้างเขื่อนตัดทำลายความอยู่รอดของชาวบ้านปลายน้ำลูกหลานทั้งสองค่ายต้องยึดถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัดผู้ใดผิดคำสาบานนี้ขอให้ฟ้าล้างเผ่าพันธุ์ดินทำลายค่ายไปหลังจากกล่าวจบเย่เสี่ยวเทียนพลางก็มองดูเงาหลักหินในน้ำคลุ่นคิดขึ้น ร้อยพันปีให้หลังหากมีคนงมหลักหินนี้ขึ้นมาจากใต้น้ำ จะเห็นชื่อของเราเย่เสี่ยวเทียนหรือถือว่าฝากชื่อของเราไว้ในโลกล่าแล้วบนเส้นทางขนส่งขบวนคาราวานขบวนหนึ่งคืบหน้าอย่างยากลำบากเมื่อวานเพิ่งเกิดฝนตกผ่านพื้นดินเจิงนองด้วยโคลนเลนคนและรถทั้งเดินทางอย่างเชื่องช้าหลินอ้วนง่ววงเล็บเศรษฐีแซ่หลินปาดเหงื่อบนหน้าผากกล่าวให้กำลังใจพนักงานว่า ทั้งหมดออกแรงแข็งขันกว่านี้พวกเราใกล้จะถึงเมืองถงเหยินแล้วเมื่อไปถึงที่หมายเราผู้แซ่หลินจะจ่ายค่าแรงให้กับทั้งหมดเป็นเจ็ดวัน พนักงานผู้หนึ่งผลักดันรถที่จมอยู่ในโคลนเลนร้องดังๆว่าหลินอ้วนง่วมีน้ำใจนักท่านวางใจทั้งหมดจะออกแรงถึงที่สุด ที่หลงเหลือพากันขานรับออกแรงผลักดันรถคันที่ติดลมโคลนขึ้นมาหลินอ้วนง่วผู้นี้เรียกว่าหลินลู่เหยา เป็นหลินอ้วนง่วที่หงอ้วนง่วบอกต่อบุตรชายถือเป็นพ่อค้าที่โดดเด่นเมื่อวัยหนุ่มเป็นพ่อค้าหาบเร่เล็กๆพอรวบรวมเงินทองได้บ้างก็เปิดร้านเบ็ดเตล็ดร้านเบ็ดเตล็ดก็มีกำไรไม่มากแต่ก็มั่นคงหลังจากเก็บเงินอยู่หลายปีก็ลงทุนเปิดโรงกลั่นสุราโรงกลั่นสุราทำกำไรดีแต่ตอนนั้นหลินอ้วนง่วยังมีทุนรอนน้อยจวบกระทั่งวันหนึ่งหลินลู่เหยา มาถึงเมืองหูหลิงเยี่ยมเยียนหงไปชวนที่เป็นสหายเก่าระหว่างทางผ่านพื้นที่ปลูกต้นเกาเหลียง จึงหักต้นเกาเหลียงไปรับประทานต้นเกาเหลียงปลูกเป็นอาหารแต่ก้านของต้นเกาเหลียงมีส่วนผสมของน้ำตาล จัดเป็นอ้อยชนิดหนึ่ง พื้นที่บางแห่งนำก้านของต้นเกาเหลียงไปคั้นเป็นน้ำตาลหลินลู่เหยาความจริงคิดกัดกินก้านเกาเหลียงแต่พอกัดกินพบว่าในก้านเกาเหลียงมีหนอนเป็นจำนวนมากหากเปลี่ยนเป็นผู้อื่นคงร้องบอกว่าเคราะห์ร้ายโยนก้านเกาเหลียงทิ้งแต่หลินลู่เหยาเป็นคนฉลาดหลักแหลมฉุกคิดว่าผลผลิตของต้นเกาเหลียงนี้คงจะต้องลดลงขณะที่ต้นเกาเหลียงเป็นวัตถุดิบในการกลั่นสุราดังนั้นหลินลู่เหยาเดินทางกลับบ้านไปยังเมืองหูหลิงอีกพอกลับมาถึงเมืองถงเหยินก็นำเงินที่เก็บหอมรอมริบทั้งหมดออกมากว้านซื้อต้นเกาเหลียง ปรากฏว่าพอถึงฤดูเก็บเกี่ยวผลผลิตของต้นเกาเหลียงลดหวบลงราคาอาหารถีบตัวสูงขึ้น หลินลู่เหยาไม่เพียงกักตุนวัตถุดิบเป็นจำนวนมากทั้งยังขายต้นเกาเหลียงในราคาสูงทำกำไรมหาศาลทะยานขึ้นเป็นคหบดีเมืองถงเหยินตอนนี้กิจการของหลินลู่เหยาหลินอ้วนง่วไม่เพียงจำกัดที่โรงกลั่นสุรา ครั้งนี้รับแพรพันธุ์อย่างดีไปขายในแดนจงหยวนทำกำไรมากกว่าเท่าตัว จึงคุมสินค้ามาด้วยตนเองบนเส้นทางเบื้องหน้ามีสถานที่แห่งหนึ่งปรากฏภูเขาต่ำเตี้ยสองลูก หันเข้าหากันบนภูเขาเต็มไปด้วยพุ่มไม้รวกแน่นขนาดระหว่างภูเขาต่ำเตี้ยกับเส้นทางที่เนินลาดเทแถบหนึ่งบนเนินมีต้นไม้บางตาและผิวหญ้ากึ่งเหลืองซีดหากเข้าใกล้จะพบว่าผิวหญ้าผ่านการขุดเซาะทิ้งคราบดินโคลนอยู่โดยรอบชายฉกรรจ์ที่ขี่ลาผู้หนึ่งล้ำหน้าคาราวานสินค้าของหลินอ้วนง่วจนถึงหว่างกลางของภูเขาต่ำเตี้ยทั้งสองลูกร้องเพลงชาวเขาว่าแต่เหนียงให้ที่นาเราหนึ่งผืนทิ้งรกร้างสิบเจ็ดสิบแปดปีคืนนี้ผู้ใดหักร้างถางพงใช้ผานไถไม่หยุดหย่อนเพลงชาวเขาเป็นบทเพลงที่คนป่าคนดอยใช้ขับร้องแก้เหงาคนผู้นี้ดัดซุ้มเสียงเลียนแบบสตรีหาได้กระดากอายแต่อย่างไร ผิวหญ้าก้อนหนึ่งขยับเคลื่อนไหวข้างล่างปรากฏศีรษะหัวหนึ่งโผล่พ้นออกมากวาดตามองรอบข้างแล้วกล่าวว่า ปลุกปลอบสติสมาธิเป้าหมายมาแล้ว ใต้ผิวหญ้าบังเกิดเสียงขานรับดังว่าทราบแล้วพี่ใหญ่ ศีรษะคนที่โผล่พ้นออกมาตาโปนโตใต้คางไว้เคราคลึมกลับเป็นหลงต้าตังเจีย ที่เคยเจรจากับเจ้าเหวินเอียนมีชื่อจริงว่าหลงหลิงหวิน ปกครองพี่น้องสองร้อยกว่าคนชายฉกรรจ์ที่ขี่ลาร้องเพลงชาวเขาคล้ายไม่ได้ส่งข่าวต่อพวกเขาหลังจากร้องเพลงชาวเขาท่อนหนึ่งก็เงียบหายไปพอเลี้ยวโค้งข้างหน้าก็แว่วเสียงร้องดังมาอีกว่าเหล็กดิบเจ็ดช่างเหล็กดิบเจ็ดช่างเหล็กกล้าแปดช่างคืนนี้เราจะหักร้างถางพงขุดลึกลงไปเก้านิ้วสิบนิ้วแหวกหญ้าคาปักต้นกล้าลงหลงหลิงหวินรับฟังจนขมวดคิ้วพึมพำว่า มารดามันเถอะฝั่งตรงข้ามก็มีคนมายามนั้นผิวหญ้าแถบหนึ่งสั่นไหวปรากฏศีรษะหัวหนึ่งมุดออกมากล่าวว่าพี่ใหญ่ฝั่งตรงข้ามคล้ายมีคนมาพวกเรายังจะลงมือหรือไม่ หลงหลิงหวินขบคิดแล้วกล่าวผู้คนฝั่งตรงข้ามสมควรมีไม่มากไม่เช่นนั้นฉีเหล่าลิ้วคงไม่กระตุ้นเตือนหากแต่ส่งสัญญาณเตือนภัยแพะอ้วนเช่นหลิวอ้วนง่วไม่อาจปล่อยให้ผ่านไป ให้ดำเนินการตามแผนคนผู้นั้นรับคำหดศีรษะลงไปใหม่แต่บนผิวหญ้าปรากฏมุมคันธนูล่าสัตว์โผล่พ้นออกมาเพียงแต่ยามมองแต่ไกลเข้าใจว่าเป็นรากไม้ท่อนหนึ่ง หลงหลิงหวิน ได้รับแจ้งจากเจ้าเหวินเอียนล่วงหน้าไม่เพียงทราบว่าหลินอ้วนง่วจัดรถที่กี่คันบนรถบรรทุกสินค้าอันใดมีมูลค่าเท่าใดมีหนำซ้ำแม้แต่จำนวนคนที่ร่วมทางตลอดจนอาวุธที่ใช้ในการจัดสรรล้วนทราบกระจ่างจึงเตรียมการได้อย่างรอบคอบเนื่องเพราะสืบทราบว่าสินค้าเที่ยวนี้เป็นแพรพันจึงไม่อาจใช้อัคคีจู่โจมหรือซัดหอกไม้ไผ่ ทั้งยัง ทราบว่าแพรพันบรรจุอยู่ในหีบหีบจัดวางอยู่ในรถมีหนำซ้ำผู้คุ้มกันเกือบสามสิบคนล้วนพกพาดาบใช้ต่อสู้ระยะใกล้ดังนั้นหลงหลิงหวินเลือกสถานที่นี้ทั้งจัดเตรียมคันธนูลูกศรคิดโจมตีระยะไกลทำลายขีดความสามารถในการรบของฝ่ายตรงข้ามเร่งเผด็จศึกโดยเร็วตอนนี้แม้ทราบว่าในหุบเขาฝั่งตรงข้ามมีคนมาแต่ฉีเหล่าเลี้ยวส่งสัญญาณมาว่าผู้มามีไม่มากนักสามารถลงมือสืบต่อจึงไม่ยอมละทิ้งการค้ารายใหญ่นี้ที่เชิงเขาฉีเหล่าเลี้ยวขี่ลาหลบไปข้างทางทางภูเขาคับแคบด้านตรงข้ามปรากฏองครักษ์แปดคนคุ้มกันรถม้าคันหนึ่งมาหากเขาไม่หลีกทางฝ่ายตรงข้ามก็ไม่สามารถผ่านไปรถขนาดเบาเลิศหรูคันหนึ่งแล่นอย่างแช่มช้าเพลารถกว้างล้อรถขนาดใหญ่ตัวรถวาดลวดลายนกยูงม้าเทียมรถทั้งสี่ตัวล้วนเป็นม้าพ่วงพีสีพุทธาฉีเหล่าเลี้ยวชมดูจนตากระจ่างวูบครุ่นคิดขึ้นดูท่าทีเป็นแพะอ้วนอีกตัวหนึ่งดวงตาของเขาเพิ่งทอประกายคนขี่ม้าสูงใหญ่ผู้หนึ่งก็ใช้แส้ดันขอบหมวกปีกกว้างที่บังแดดกวาดมองเขาแวบหนึ่งฉีเหล่าเลี้ยว สวมเสื้อสองท่อนแปดเปื้อนฝุ่นละอองหัวไหล่พาดกระเป๋าตาเลี่ยนสีเหลืองเข้มใบหนึ่งยิ้มให้กับเขาอย่างพี่นอบพี่เทาเผยเห็นฟันสีเหลืองทั่วทั้งปากคนขี่ม้าสูงใหญ่จึงเบือนหน้าไปอย่างเหยียดหยามฉีเหล่าเลี้ยวกวาดมองรถขนาดเบาที่งดงามคันนั้นอีกคราเห็นม่านกำมะหยี่ปล่อยห้อยลงไม่อาจเห็นสภาพภายในแต่ดูจากการจัดการที่เลิศหรูคาดว่าคนในรถคงมีศักดิ์ฐานะสูงส่งไม่แน่ว่าพกพาของมีค่าติดตัวรถม้าแล่นผ่านหน้าเข้าไปฉีเหล่าเลี้ยวก็กระตุกสายบังเหียนขี่ลาเดินทางต่อคนคุ้มกันทั้งแปดเดินทางอย่างปลอดโปร่งปล่อยให้ม้าควบย่อย่างคนขับรถก็เสียบแส้กับช่องเสียบบนแอกรถม้าเทียมรถทั้งสี่ตัวก็วิ่งย่อย่างไปตามเส้นทางเองคนขี่ผู้หนึ่งเงยหน้าขึ้นกวาดมองรอบข้างอย่างระแวดระวังกล่าวเตือนผู้คนที่เหลือว่าเส้นทางเบื้องหน้ามีภูเขาสองลูกกระนาบเส้นทางไว้พวกเราเพิ่มความระมัดระวังไว้คนขี่อีกผู้หนึ่งอดหัวร่อมิได้กล่าวว่า <laughs> เสี่ยวเจ้าวงเล็บเจ้าน้อยท่านคงติดตามคุณหนูออกจากบ้านเป็นครั้งแรกกระมังบนพื้นที่กุ้ยโจผู้ใดกล้าแตะต้องตระกูลเถียนเราคนขี่ที่เตือนสติหน้าแดงวูบกล่าวว่าพี่ใหญ่เฉินการมาของพวกเราครั้งนี้หาได้ปักธงของตระกูลเถียนไหมพี่ใหญ่เฉินกล่าวด้วยความถือดีว่าแล้วจะเป็นไรหากว่ามีโจรปล้นชิงจริงอาศัยเพลงดาบลมวายุของเราจะให้พวกมันมาได้แต่กลับไปไม่ได้พลางก็ตบดาบที่ข้างเอวคราหนึ่งแต่แล้วยามนั้นปรากฏขบวนรถแล่นสวนมาดูจากสภาพของขบวนรถสมควรเป็นคาราวานพ่อค้าขบวนหนึ่งเส้นทางสายนี้เป็นทางหลวงขึ้นล่องระหว่างเมืองหูเซียนกับเมืองถงเหยินมาดว่าเป็นทางหลวงแต่ขาดการซ่อมแซมนานปีจึงเป็นหลุมเป็นบ่อทั้งไม่กว้างขวางเพียงอนุญาตให้รถใหญ่คันหนึ่งและม้าคุ้มกันอยู่ทางซ้ายขวาแล่นผ่านสองข้างล้วนเป็นพื้นหญ้ายันไปยังเนินเขาหากรถสองคันแล่นสวนมาต่างเบี่ยงไปยังพื้นหญ้าก็สามารถเฉียดผ่านไปแต่ว่าพี่ใหญ่เฉินกับพวกคุ้มกันรถขนาดเบาแล่นรุดหน้าไม่มีทีท่าหลีกเลี่ยงคนเหล่านี้ล้วนมีฝีมือติดตัวแต่ไม่มีประสบการณ์บูลิมเพียงเป็นนักบูพิทักษ์ตึกทั้งรับใช้ตระกูลเถียนจากรุ่นสู่รุ่นยังไม่เคยหลั่งเลือดเลียคมดาบมาก่อนเวลาออกมาจากบ้านพวกเขาเพียงปักธงตระกูลเถียนก็พอถือเป็นกองเกียรติยศขบวนหนึ่งไหนเลยเคยท่องยุทธจักรมาก่อนกล่าวไปนี่เป็นฝูงเสือที่ไม่เคยใช้ชีวิตกลางพงไพรฝูงหนึ่งอย่างแช่มช้าทั้งสองฝ่ายใกล้พบกันบนเส้นทางของภูเขาสองลูกเห็นฝ่ายตรงข้ามไม่มีทีท่าหลีกหลบสร้างความขุ่นข้องใจแก่หลินอ้วนง่วอยู่บ้างฝ่ายตรงข้ามมีรถขนาดเบาคันเดียวที่เหลือล้วนขี่ม้าสามารถหลบไป บนพื้นหญ้าส่วนขบวนรถของเขาคิดหลีกทางมีปัญหาอย่างมากหลังฝนตกผ่านเส้นทางสายนี้ก็ยากสัญจรผ่านหากหลบไปยังพื้นหญ้าพอติดลมก็ยากถอนดึงออกมาแต่หลินอ้วนง่วเป็นคนค้าขายไม่ต้องการมีเรื่องมีราวบวกกับเห็นฝ่ายตรงข้ามภูมิฐานไม่เบาจึงไม่กล้าล่วงเกินได้แต่สั่งให้ขบวนรถหลบไปยังพื้นหญ้าพนักงานเหล่านั้นลอบขุ่นเคืองใจร้องตวาดพลางบังคับรถไปยังพื้นหญ้าจงใจเคลื่อนไหวอย่างชักช้าปล่อยให้ฝ่ายตรงข้ามรออยู่บนเส้นทางเห็นขบวนทั้งสองฝ่ายกำลังจะเฉียดผ่านไปบวกกับเส้นทางเจิงนองด้วยโคลนเลนจึงเกิดความชุลมุนวุ่นวายอยู่บ้างหลงหลิงหวินชะโงกศีรษะออกจากใต้ผิวหญ้าพอเห็นเช่นนั้นจึงสยยิ้มครุ่นคิดขึ้น <laughs> นี่เรียกว่าฟ้าส่งเสริมเราดังนั้นดันผิวหญ้าขึ้นกระโดดขึ้นจากหลุมร้องตวาดว่าลงมือ